ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับเนาะหลังกิจกรรมปีใหม่นะครับเนาะหรือว่าหลังปีใหม่นะครับเพราะว่ามีคนถามพี่มาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะว่าหลังจากที่จบปีใหม่ไปแล้วนะครับเนาะ จี เอ็ม มีของอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะหรือว่าจะแจกแค่ปีใหม่อย่างเดียวนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจบปีใหม่ไปแล้วนะครับเนาะ จี เอ็ม ก็จะยังอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็กิจกรรมที่พี่จะมารีวิววันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบว่า วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ หนึ่งร้อย บาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสหมวก F นะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละสิบ ไอ ดี แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนจะอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับจะเป็นกิจกรรมแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็จะได้ของฟรีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีของอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับเนาะให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับเนาะว่ามีของอะไรบ้างที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะเราก็มีอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนนะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปไหนนะครับมีคนดูเยอะนะครับก็มีการแจกบัตร Garena นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะควักกระเป๋าตังค์ตัวเองแจกเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมของพี่นะครับก็เป็นการแจกเพชรให้ เอฟ ซี นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะมาเราไปเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะหลายๆคนก็คงอยากรู้แล้วนะครับว่าสายฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะหลังกิจกรรมปีใหม่จบนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตากิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือมีทางด้านของกิจกรรม login ด้วยนะครับเนาะเราก็มี choice ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็มีการเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับเนาะเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอยู่ขวาบนนะครับเนาะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าขวาบนมีกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนกิจกรรมปีใหม่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้ทุกคนได้เล่นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่นะครับแล้วก็ จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็รางวัล login นะครับจะเป็นทางด้านของกระทะตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่มี skin กระทะนะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะต้องมีการเก็บโทเค็นนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายเก็บโทเค็นนะครับก็อย่าพลาดละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นเพื่อมาแลกในส่วนตรงนี้นะครับวงน้องก็คือของที่เราสามารถแลกได้นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของ skin มีดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสามารถแลกได้แบบยกเซิร์ฟนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าของรางวัลเยอะมากนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวมีครบทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหนึ่งในนั้นนะครับก็มีทางด้านของ skin มีดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมของฟรีมีเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin มีดตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าอาบเลือดมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับ skin มีดบินนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อม skin ระเบิดแบบฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ระเบิดแบบฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าจะสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะที่สำคัญก็คือสามารถแปลงร่างได้นั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นท่าแปลงร่างตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมก็คืออัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Royale นะครับเนาะก็เริ่มต้นที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อม skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนลูกซองตัวใหม่นะครับเนาะก็อัพเลเวลได้นะครับเนาะถึงเลเวลแปดนะครับวงน้องฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเนาะก็คืออัพเลเวลได้ถึงเลเวลแปดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองเก่านะครับเนาะที่แบบว่ามีเวอร์ชั่นสองเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับก็คือเพิ่มอัตรามาสองนะครับเนาะแล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการ reload มาหนึ่งนะครับเนาะก็อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ stat นะครับเนาะเรียกได้ว่า โหดจัดๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็คือโมเดลนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดนะครับเนาะก็สังเกตด้านบนได้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆที่แบบว่าพี่เคยรีวิวไปในเซิร์ฟ beta แล้วนะครับเนาะก็เป็นตัวละครดูดเลือดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้แบบฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีก็เยอะนะครับเนาะของเติมก็ไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะว่าของเติมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะอันแรกก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าคิดออกได้ยังไงนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายอมใจ จี เอ็ม จริงๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ไม่รู้นะครับเนาะว่า จี เอ็ม คิดได้ยังไงนะครับสำหรับท่าทางประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมโมโคนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะก็สามารถเลือกได้นะครับเนาะถ้าไม่ชอบท่าทางนะครับวงน้องก็สามารถเลือกบัตรอีโวได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่แนะนำให้เลือกบัตรอีโวดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าท่าทางนะครับเนาะซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เต้นนะครับเนาะแต่บัตรอีโวสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับที่แบบว่าเราสามารถไปสุ่มกันได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าซื้อมาแล้วนะครับเนาะอยากได้นะครับแล้วก็อยากคุ้มนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่แนะนำเป็นบัตร อีโว ดีกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า skin น่ารักมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับว่า skin น่ารักจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของ skin แบบนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดกิจกรรมวันสงกรานต์นะครับเนาะน่าสะสมมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับเนาะสามารถซื้อแล้วก็สะสมไว้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมอะไรอีกนะครับก็ขอมาได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้พี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆนะครับที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า คลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมานะครับแล้วก็แจกของให้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนอันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย